ประกันจ่ายสองต่อ ประกันจ่ายสองเท่า จะมีรถอยู่บางประเภทนะครับ ที่จะต้องทำพรบสองฉบับ และจะต้องทำประกันภัยสองฉบับ เช่น หนึ่ง รถหัวลาก รถหัวลากจะต้องทำประกันภัยพรบตัวหัวหนึ่งฉบับ และตัวหางอีกหนึ่งฉบับ ส่วนประกันภัยก็จะต้องทำประกันภัยตัวหัวหนึ่งฉบับ และประกันภัยตัวหางอีกหนึ่งฉบับ ประเภทที่สองก็จะเป็นรถพ่วงแม่ลูก จะต้องทำประกันภัยพรบตัวแม่หนึ่งฉบับ และพรบตัวลูกหนึ่งฉบับ ประกันภัยนะครับ ประกันภัยก็ต้องทำตัวแม่หนึ่งฉบับ และทำประกันภัยตัวลูกอีกหนึ่งฉบับ รถประเภทนี้บนท้องถนนเราก็จะเรียกว่ารถพี่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาที่เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งเนี่ยความเสียหายมันจะเยอะ เรามาดูสิครับว่า เวลาที่รถสองประเภทนี้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยพรบและประกันภัยรับผิดชอบยังไง อันที่หนึ่งเลยนะครับ พรบ พรบจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล แปดหมื่น บาท แต่คูณสองก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท หากเสียชีวิต พรบจะจ่ายค่าปลงศพ ห้าแสน บาท คูณสองก็คือ หนึ่งล้านบาทต่อคนนะครับ และพรบยังจ่ายค่าชดเชย สองร้อย บาท คูณสองก็เป็น สี่ร้อย บาทต่อท่าน แต่ไม่เกิน ยี่สิบ วัน ก็คือ แปดพัน บาท มาดูประกันภัยบ้าง ประกันภัยก็จะจ่ายค่ารักษาต่อเนื่อง ค่าชดเชย เต็มวงเงินคูณสอง ก็คือต้องเรียกได้จากกรมธรรม์สองฉบับ หากเสียชีวิตจะต้องจ่ายค่าชดเชยการเสียชีวิต เต็มจำนวนตามที่ระบุในกรมธรรม์คูณสองก็คือสองฉบับ ส่วนทรัพย์สินประกันภัยจะต้องจ่ายค่าเสียหายของทรัพย์สิน เต็มจำนวนจากกรมธรรม์สองฉบับ ฉะนั้นเวลาที่รถสองประเภทนี้เกิดอุบัติเหตุ เราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้สองเท่า พรบและประกันภัยจะต้องจ่ายสองต่อ แต่จริงๆแล้วเราอย่าไปใกล้รถพวกนี้เลยนะครับ เพราะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น ความเสียหายและความสูญเสียเยอะแน่นอน หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์เพื่อนๆนะครับ ใครที่เป็นฝ่ายถูกไม่รู้จะเรียกร้องยังไง ใครที่เป็นฝ่ายผิดไม่รู้จะแก้ปัญหาหาทางออกยังไง ส่งคำถามมาทาง inbox ครับ หรือโทรมาปรึกษาได้ ผม Kittithaibundith สวัสดีครับ